สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี เมื่อทุกคนเด้อ ตอนนี้เนาะน้องยูกับสิพาทุกคนนำไปหาน้องบอมอยู่ขังเนาะ ซึ่งน้องบอมบอกให้เราเอาถุงกับมีดไปนำเนาะทุกคน <laughs> ก็คือมื้อเช้านี้เนาะน้องบอมหั้นนะไปเอาหญ้าให้ตุงหัวเนาะไปตัดต้นกล้วยให้ตุงหัวกับพ่อเนาะทุกคน แล้วนี้พ่อหันกลับมาเฮือนแต่ผู้เดียวแล้วพ่อหันบอกว่าให้น้องยูนำไปหาน้องบอมเอาถุงกับเอามีดไปนำเนาะทุกคน สิไปเฮ็ดหยังเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็คือ พ่อบอกว่าฮิปไปไวๆเด้อว่าซั่นเฮาก็ฮิปเร่งรถมาเลยทุกคนมาแล้วเฮาก็มาเปิดคลิปอยู่กลางทางเนาะเพื่อสิพาทุกคนไปลุ้นนำกันว่าน้องบอมบอกเฮาไปเฮ็ดหยังเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งพร้อมกันเนาะทุกคนลุ้นแฮงตอนนี้คือว่าน้องบอมบอกว่าให้ไปไวๆเอามีดเอาธงไปนำอุ้ยหมานแล้วพี่น้องวันนี้ต้องโชคดีแน่นอนเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันเนาะตอนนี้เฮาก็ลงมาฮอดขังแล้วเนาะทุกคน บึ้งต้นยางของเฮาตอนนี้คือแบบตึบแหงเนาะ <laughs> เห็นต้นยางอยู่แต่ว่าหญ้าตึบหลายกว่าป้าเขางามขนาดทุกคนมึงไอ้เพิ่นปลูกเขาใช่นี่ อันนี้เป็นข้าวเจ้าเนาะ งามแท้งามว่า น้องบอมอยู่ใส่เนาะพอบอกว่าให้มาขัง เฮาก็สิไปนำเซาะน้องบอมอีก ยุงหลายหลาย โอ้โหโอ้โห ป้าทางคือเปื้อนเฮงแท้ ไปจังใดแล้วบัดนี้ เฮาแฮงเอารถถีบมาเนาะ โอ้ยโอ้ยเกือบโอ้ยเกือบตกใจหมดเลย ตอนนี้เขาก็มาฮอดขังแล้วทุกคน แต่ว่าบ่เห็นน้องบอมเนาะ บอม อยู่พูน ไป น้องบอมข้านอยู่พูนละเดี๋ยวเราสินำไปเบิ่ง อยู่เจหัวฟากพูนหวะ อยู่เซอร์ เข้าไปในข้างวะ แม่นเด้อเฮ็ดตาบ โอ้โห ป้า
เอาเลย
อืมได้พอเจียวนี่เน่าแล้วเนาะ
ไปรอ ยังอืมอยากเนาละ
หมดแล้วบัดนี้
ยังไปไปเอามา
โอ้ทุกคนน้องบอมพะยังสั่น
เอาเอาทางภาคนั้นละคิดว่ามันน้อยเดียวแล้วบอกมาแล้วมาเบิ่งฟังโอ้ยมันไล่สินะประเด็น
ไล่วะ
อือ
พาพี่น้อง
โคตรไล่เลย
พากินหอมเนาะเบิ่งน้องบอมจับไปแล้วน้องอยู่ดมกินมันหอมใช่หอมปะ
นี่คือ
นี่ซื่อ
นี่นี่
จะอู้
ป้านี่เห็นบ่
พุ่นน่ะ
เห็ดตาบน้อยเนาะ
ป้า
นี่เลือดอันนี้มาเลยอยู่บ่แม่อยู่
พี่น้อง เห็ดตาบนะพุ่นน่ะ
พี่ อยู่ เลือดมาเลย
ไปฮอดพุ่นว่ะ
เออ
ป้า
ฮอดนี่แหละ
ฮอดนี้จุ่มอยู่นี่ อืมออกเห็ดตาบดอกน้อยเนาะ
งง อืมโอ้เนาะ
ป้าปีนี้แหกม่านได้นี่นะอุ้ย
อุ้ยอ่าความ
อยากเน่าแล้วนะ อุ้ยอยากเน่าแล้วบ่ม
อืมอยากเน่าละเอ้ย
กุ้ยหมดละนี่นะบ่แม่นนี่
อืม อันนี้เป็นไปเอาฟากเหนืออยู่
พุ่นน่ะ กุ้ยหมดเลยบ่ม
ฟากเหนือมันก็เน่าแล้วปะ
เน่าหมดละ
ซ้ำเห็ดตาบเขาไปเอาอยู่อันอยู่บอนเฮาเห็นแล้วเนาะ
อัน อืม
โอ้เน่าว่ะ
อืม
โอ้เบิ่งคือว่าบักงามๆสุดท้ายแล้วว่าเน่านี่นี่
เน่าก็ อันไปเบิ่งอยู่อันนั้นล่ะวะ อยู่อันนั้นน่ะ
มันเหรอ
เออ ยังวะ
เอาอย่างวะ
ฮะ
อย่าง
โอ้ยอยู่ไหนพุ่นได้บ่มบักกะลาอยู่ไหนอะ
สิเด้อเออกะจังว่าเมื่อกี้นี่ไปเอาอยู่ฟากเหนือเมื่อกี้น่ะ
นี่ นี่เน่าละ
นี่ได้ดอกมันนะดอกจูมนะนี่
ฮัลโหลดอกเดียวนี่ได้ดอกอยู่
ไม่ได้เอามีดมาวะ
เอามาก็เอาไหม ไม่ทุ่งฮะ
บ่ถ้าเอาก็ได้ที่บอกมันก็บ่ได้อันนั้นเนาะ
ฮะ
นี่
จับดู
อุ้ยอย่าวางซั่น
เบิ่งเบิ่ง กินเอาดอกจุ่มเถอะ
นี่ได้สองดอกได้ดอกจูมเฮ้ย
นี่ล่ะ นี่
โอ้เสียดายบ่เห็นเมื่อวานนี้เนาะ
นี่มาอีก อืม
เมื่อวานนี้มันกำลังจูมสำนั้นนะเนาะ
เมื่อวานนี้ก็มาวะ
ว่าบ่
เมื่อวานก็มาเลาะวะ อืมเมื่อวานบ่ได้เลาะ
มื้อนี้บ่ได้เลาะนะขี่รถไก่แล้วเห็นนี่
มา
ได้เสียดายดิ ทางฟ้าคุณแม่นตะการยาวๆก็ทางฟ้าคุณนะ นี่มีตีนไปยัง นี่อู้
โอ้
อู้
กำลังออก
อุ้ยสะออนดิ ตายจนเดี๋ยวก็สิไปเบิ่งบอลมื้อนั้นเอาดอกจูมสี่หาดอกนะ
โอ้เน่าแหละว่า
ซ้ำนี่แหละอู้หัวโคมได้อยู่ หัวก็สิมายาเฮ็ดตาบนะบัดนี้ อันย่านะมาเห็นก็เฮ็ดตาบเมื่อวานนี้เฮาก็เห็นเฮ็ดตาบ
อืม เห็นนี่สิ
เน่าหมด <laughs> คันเน่าไม่ได้หลายก็เอ้ย นี่อยู่คือบ่เอาเถอะ เฮ็ดอยู่สิเด้อ
อ่านมีตัว
เฮาก็บ่ฮู้แม่ตู้เฮาพาไปเอา
แม่อันนี้นะนี่
ตั้งตั้งมกตั้งเจอไปซอกป่ะอืมแม่นแล้วบ่
ขี่รถเข้ามาเมื่อกี้นี่เห็นอยู่
ฮะ
เห็นอยู่ขี่รถเข้ามาเมื่อกี้นี่
บ่นางย่างมาเลยนางบ่ขี่รถมา
อ้าวแม่มันขี่รถเข้ามาก็ล่ะ
เฮ้ยมันมาทั้งขี่มาเอาเอาทำนี่อันนี้
เก็บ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  อีพ่อว่าได้พ่อแกงมันก็ฮิบไปฮิบไปปากกะไลนะ พ่อแกงได้
โหเจียว ข้ามก่อนข้ามหัวก่อนย่างเลาะก็ไป
ข้ามหัวไปเอา
ย่างเลาะเห็ดตา ไปเห็นหน้ามันจับขาดอีกเอ้ย ป้าอยากเงาได้แล้วเนาะ คอยเก็บเอาเนาะ ลงไปข้างนอกพี่นันการยาวๆก็อยู่ ใส่ถุงก่อน โอ้ยหนาวหมดทุกคนเอ้ยบุกไหม ตายอู้ ออกออกลายได้อยู่ แต่ว่าอยากเนาเนาะอืมเสียดายดิ กินก้านมันเอาเบอร์มันไม่ได้กินก็ได้ ทิมใบมันนี่นะ โอ้ มือสื่อนี่นะทุกคนเห็ดตาบนะ เขาเขาได้หลายแท้หลายว่ะบัดเฮาไปซอกแล้วบ่ได้มาเบิ่งมือมือนี้ผัดว่าเน่าหมดละโอ้ยเนาะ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  โอ้ยอยู่ฟ้า งัวก็พองัวแล้วทุกคนมาวนบ่แม่นกินแล้วว่าเห็ดตาบหั่นน่ะ
ยังยัง
แฮงวันได้น้อยเว้ย การทันอย่างบ่เน่าแต่ว่าเบื่อเน่าแล้วเนาะ
อืม มันเป็นดอกน้อยดิ
อืมบ่ค้าเหมาอยู่
ข้ามมือข้ามออกไปเลย ดีกินนี่นี่เอาเอาเอา
อืมอุ้ยออกหอมเนาะบัดเก็บแล้วบัดตอนบ่เก็บแล้วบ่หอม
เอ้ยดิดิดีนั่นน่ะเดี๋ยวเป็นภูมินี่นะเห็นบ่
อืม เห็นแล้วนี่นี่นี่
เอออันนี้
หลายนะอยู่ไหนพุ่นก็หยังนะนี่เห็นบ่อยู่ไหนพุ่นนะนี่ ลามเข้าไปไหนพุ่นนะอู้หลายอยู่ได้อยู่ เมื่อกี้นี่น้องบอมไปเอาอยู่ฟากนั่นทุกคนแล้วเข้ามาเบิ่งทางฟากนี่อู้ออกหลายอีกดิ เก็บเอาไหมอันนี้นะ คันดอกจูบนี่คือจิบ่เห็นเนาะเพราะว่ามันดอกน้อยเนาะ
อืม มันดอกน้อยแล้วก็อีกอย่างนึงมันอยู่ในจุดโพด
อืม
ตอนนี้เขาก็เอาเห็ดตาบออกมาแล้วเนาะทุกคนมีดดวงนั้นเอาหรอวะ
<laughs> นี่
นี่ ได้เห็ดตาบแล้วที่มีดพร้อม
เออ
ก็สิได้อยู่ประมาณนี้เนาะเป็นเห็ดตาบดอกน้อยเนาะทุกคนนี่ เห็ดตาบดอกน้อย เขาเอิ้นเห็ดตาบเด้อเกาะ หมู เห็ดตาบจอมดำนี่บ่ได้เอิ้นว่าเห็ดตาบหมูนี่จอมมันก็ข้าวได้ละ ได้อยู่ประมาณนี้ทุกคนพอแก้วอยู่แล้วบัดนี้เราก็สิไปเซาะอีบอนไม้เบิ่งก่อนเนาะไปเซาะอีบอนเราเคยได้ปีกายเนาะทุกคนเป็นเพนเลยบอนนั้นแล้วบอนนี้แล้วปีนี้เราสิไปเบิ่งว่ามันสิออกบ่เพราะว่าบอนเราได้เป็นปีกายเป็นเพศฮะมันเป็นดอกอ่าเห็ดตาบดอกใหญ่แต่น้องบอกว่า บางทีมันสิออกดอกน้อยไปเบิ่งเบิ่งก่อนว่าซั่นเพื่อความสบายใจแล้วเราก็สิพากันไปอีกเนาะตอนนี้น้องบอมก็สิไปเอามีดแล้วก็สิพากันไปเบิ่งเนาะทุกคนไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสิได้บ่
บัดเขามาเห็น มัดเขามาเห็นเขาก็สิว่าคือเฮาแหละโอ้ยผู้เดินเนาะมาเอาเห็ดตาบอยู่ข้างๆนี้เนาะ
คือสิออกแล้วแท้ว่า
เออ พี่จุวมุน
อู้ มาปุ๊บก็มาอันพับโลดพี่น้องตอนนี้น้องยูกับน้องบอมก็ได้แยกกันเนาะส่วนน้องบอมมันสิไปเลียบแคบแล้วน้องยูมันสิเข้ามาในป่าเสาะเบิ่งเนาะ อุ้ย แต่ละปีเข้ามานี่แหละมันสิเข้าจั่วอยู่เลย แต่ปีนี้บ่ปานเลย หรือว่ามันยังบ่ฮอดยามมันออกเนาะ เพราะว่าบ่อนนี้ฮะมันเฮ็ดตาบดอกใหญ่ค่ะออกเนาะทุกคน สงสัยยังไม่ถึงยาม
ว้า
อู้
ว
ทุกคน เราก็ได้พอเจียวอยู่เด้อเนาะ นี่โอ้
นี่
ย ถึงมันสิดอกน้อยแต่มันก็มี
ถึง
แต่มีกลิ่นหอมเลยเนาะ
บอกว่า บ่ต้องว่าดอกน้อย ถึงมันสิโดก <laughs> ถึงตุพวกกินเลยถึงมันสิโดกแต่เฮาก็มัก
นี่ทุกคนก็สิได้วิวประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราก็สิซ้อมแล้วก็เอ็ดแกงก็ตุ้มน้ำเสือละลายค่ะสิเฮ็ดตำ
คันสิ คันสิแจ่วก็เฮาเฮ็ดใส่หลายๆ
ก็เอามะเผ็ด เออเอาเผ็ดเสือละลายก็สิพอกินเยอะเนาะ
<laughs>
หลังจากที่เราเอามาเนาะทุกคนแล้วเราก็มาซ้อมเป็นลางละเอียดแล้วเราก็สิมาแกงเนาะทิมผักใส่ลงไปแล้วเกือบไม่กินหมดกับพ่อ
ตัวผักนางเลิศ
นี่อู้สีสันเป็นตาแซ่บแฮงทุกคนนี่
เป็นอันที่เหียบห้อย
ตึมน้ำเสือละลายแต่ว่าแกงนี่จึงพอกิน
เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อย ปิดฝาโปงลงได้
โอ้ดิ ป้าพี่น้องตอนนี้เราก็เอ็ดกินแล้วเด้อเนาะอันนี้ก็คือ
โอ้แซ่บ
แกงเห็ดปวกของเฮาได้มื้อเช้านี่เนาะทุกคนได้เมื่อกี้นี่เฮาก็เอามาแกงเลยเนาะแล้วก็สิมีแจ่วหน่อไม้ส้มเนาะทุกคนแล้วก็ต้มหน่อไม้ปิ้งปลาแห้งเนาะก็สิประมาณนี้อาหารของเฮาแล้วเฮาก็สิเกียมพากันไปเวียกวันนี้กินข้าวแล้วบ่แม่แซ่บอยู่ว่าแกงหน่อแกงหน่อใส่แกงเห็ดมื้อนี้นะเป็นการกินแกงเห็ดปวกครั้งแรกของปีนี้เลยเนาะทุกคนเบิ่งคนอื่นหั่นนะจนเมื่อยกินละเฮาหาก็ได้กิน
บ่ นำไปได้
<laughs> มามามาพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันเด้อเนาะตอนนี้ก็สิเป็นข้าวสวยละสิบโมงละ
มันจะบอกอ่ะ
บ่
มึงบ่ทากระติกว่าบ่ อยู่มันตื่นมาละงามมันเนาะ
อืม
ป้ามันก็แดงเลย ตุ้มกับภาษาคุณไม่เถอะ
เป็นไงคะ เออก็จะสาวปีจะเครียดจะสาวเอ็ด บาแล้ว เขาก็งงกันบ้าเป็นว่าแปดห้าเดี๋ยววะ อีนึงได้สาวเอ็ดอีนึงได้สาวปี
อีกหนึ่งจ้ะ เอาก็แม่ ก็แม่จะบอกเขาเกิดก่อนมันดิลื่นนาทีหนึ่ง
อยู่กูเกิดกับมึง
บอม กูเกิดก่อนมึง
อืม
มันรอดละมันรอดละมันรอดละ ก็คือน้องยู่แบบเป็นคนเกิดก่อนนะทุกคนเกิดก่อนแล้วตอนนี้ ทางบ้านแม่ท่าน
บอม เจ้าบ่เป็นคนเกิดก่อน อีแม่เป็นคนเกิด
เออ ให้ลูกอันนี้กับโบเชียงความ
ออกมาก่อนจะออกมาก่อน
ให้น้องยูออกมาก่อน แล้วออกมา ประมาณจักนาทีบ่อีเมมา
โอเค
น้องบอมจึงออกเนาะทุกคน แล้วเป็นทางแม่แล้วแม่ผู้เดือออกก่อนแล้วเป็นน้องผู้เดือออกกำลังเป็นเอื้อย อยู่ห่างบ้านเขาเลย แล้วนี่น้องยูหันได้เป็นน้อง ตัวจะเล็กกว่าใหญ่มาแล้ว แฮ่เออแฮ่เออคือจะเป็นน้องนี่โตน้อยน้อย
ว่ะ
อืมคืออันคนอยู่คนบ้านทั้งคือกัน
อันชื่อนางตุ้ยนางจ้อยเห็นป่ะ
อืม อยู่อันเป็นน้องทางจ้อยเป็นเอื้อทางตุ้ย ซื้อตุ้ยแต่ว่าจ้อยซื้อจ้อยแต่ว่าตุ้ย <laughs> งงบ่ มันจิสลับกันคือเฮากับอีบอมตอนน้อยอีบอมกับเฮาตอนน้อยกับเฮาตุ้ยแม่นบ่
อืม
เฮาตุ้ยเยอะมาแล้วเฮาจ้อยนี่อีบอมจ้อยตอนน้อย
เขาซื้อจ้อย เดี๋ยวนี้เขาตุ้ย
อันนั้นเลยซื้ออึ้ง
มันซื้อตุ้ย
บอมันซื้ออึ้ง
อึ้งเทาอีกแล้ว
อึ้งเรา
อีบอมกับนกกระแดบดาว
มันซื้ออึ้งเท้ากับอีนกกระแดบดาว
หลังจากที่เฮากินข้าวกินน้ำแล้วไปที่เหียบหอยเนาะทุกคนเฮาก็สิพากันออกเดินทางไปปลูกยางแล้วก็ไปปลูกมักไม้เนาะ
เอาม่วงมากนึงเนาะ
อ่ะเอาอันนี้เมีย
เอาม่วงมากนึงเนาะ
บ่
เอาอะ
บ่เอา <laughs> ก็สิไปปลูกยางแล้วก็ไปปลูกกล้วยแล้วก็ไปปลูกเครื่องปลูกนี่เนาะทุกคนเต็มเลยเครื่องปลูกนี่ ไปเดี๋ยวเฮาก็สิพากันออกเดินทางไปสวนยางถึงพูพูนเลยเนาะทุกคนถึงพูน ระหว่างทางที่เรากำลังจะขึ้นไปสวนยางของเราเนาะน้องบอมก็มาเจอเห็ดตาบออกเพิ่นว่า อยู่กองเพิ่นบ่ออกว่ะ
อืม
ได้พอแก้วได้พอแก้ว
อุ้ยคือสิออกไล่เนาะ
เมื่อวานเฮามานี่กินหอมได้แถวนี้น่ะ
อืม
แต่ว่าออกแต่เท่านี้
อาจับมันสิไปซอกกองอีก มันฟากหนึ่งว่ามันออกอยู่
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาฮอดถึงภูแล้วเนาะนี่ มากับน้องบอมสองคน
อย่าว่าถึงภูแม่ ตีนภู
มากับน้องบอมสองคนตอนแรกมากันสาบเนาะสิปลูกนำกันแต่เอาไปมาคือพ่อหันกลับเหือนแล้วพ่อหันมี
มีมีแขกมา
มีแขกมาแล้วทุกคนเพิ่นมาหาพ่อแล้วพ่อหันกลับเหือนอาสิมีแต่น้องบอมกับน้องยูกับไฟดิ
อู้อยู่เอาเดี๋ยวอู้ยุงมันเหรอ อีพอว่าอยู่เปนี่ล่ะ
คันบ่มีเดี๋ยวเราเตรียมตาย
อืม
<laughs> ยุงบักหลายเนาะนี่น้องยูมาปลูกกล้วยนำเนาะทุกคนอันนี้ก็คือกล้วยที่เราจะปลูกในมือนี้เนาะแล้ว
รวมทั้งหมดสามสิบต้น
กล้วยหันสามสิบต้น และอย่างหันประมาณสี่สิบปลายเบี้ยเลยเนาะเพราะว่าปลูกเมื่อวานนี้ได้ละอย่างขนาดแต่ว่าปลูกบ่หมดเนาะทุกคนเนาะเขาสิมาปลูกทำคืนตัวเมื่อวานเนาะ เฮ้ย ยังบ่ขึ้นฮอตสิเดอซ้ำ <laughs> หันใจยากก็ละ นี่เนาะทุกคน เฮาให้เพิ่นมาปรับให้มาปรับอันนี้ให้เนาะปรับทางบนนี้ บนตีนภูหันกับข้างภูหันเนาะทุกคน อยู่อันข้างหันเฮาก็ให้เพิ่นปรับให้แล้วก็ทางไปพร้อมแล้วก็อยู่ถึงพุ่นอีกเนาะ ถึงหัวภูหัน นี่ ก็สิเปลี่ยนประมาณนี้ถ้าน้องบอมน้องยูมาคิดอย่างสองคนกับโบยานละบานอ่าเปลี่ยนแบบนี้เนาะ เพราะว่าอยู่ลุมหันเพิ่นก็มีห้านอาหารอยู่กองหัน ช่วงนี้บ่ค่อยยานละ ค่ะว่าดึกๆมาเฮาก็ จื้อหน้าบ่ฮู้ใจเลยเนาะ <laughs> ตอนนี้สิพากันขึ้นไปเที่ยงแล้วก็สิไปปลูกยางอยู่ข้างพูนพุ่นเนาะทุกคนขึ้นฮะ ตอนนี้เราก็พากันมาปลูกยางแล้วเนาะทุกคน <laughs> เอาเปมาอันนั้นเปของกินเนาะ <laughs> อันนี้เปเครื่องเป็นยาที่จะเอามาปลูกเนาะนี่เมื่อวานเรามาปลูกเนาะทุกคนปลูกตามอันนี้แหละเมื่อวานเนาะแล้วเราก็สิปลูกอันเบี้ยไม้ปลูกแก่นมักบวบมักอึใส่นี่นำเนาะทุกคน อ่าไม้ใหญ่ขนาดนี้นะ อันนี้เป็นไม้กุกบกเนาะทุกคนใหญ่เฮ้ใหญ่ว่าตะกี้เห็นบกกาหมาเฮวนี่ได้ยานไม้ทับทับทับคอ มันกระโดกได้ขนาดแล้วบัดนี้ให้เพิ่นมาจกออกให้แล้วเพิ่นเอาลงให้เนาะบัดนี้ก็เปลี่ยนเลย ข้างสวนน้องแฝดอันนี้นะ เปลี่ยนเกียงว่าซั่นบ่ยานอีหยังล่ะบัดนี้ตะกี้เห็นตึบเฮตึบว่านี่
ตึกปานต่อเลยแหละ
แรงๆมานี่เห็นเป็นตะยานว่าซั่น อย่าลงไปกองพุ่นก็เห็นหมดนะ มาทุกคนเดี๋ยวเราสิมาเริ่มปลูกยางกันก่อนเนาะ อ่ายางมื้อนี้ก็
เริ่มแต่เช้า
บ่หลายดอกเนาะแต่ก็คือสิบ่แล้วเพราะว่ามันเป็นดินมักหินนะพี่น้องนี่ขุดไปนะขุดๆไปมันตำมักหินสิเราก็ได้ย้ายบ่อนขุด คันขุดบ่เลิกเขาก็ได้ย้ายบ่อนขุดจังซี่นะ มันมันซ่านำอันนี้แหละเพราะว่ามัน ปกติมันก็ปลูกไวแล้วเนาะบ่เนาะปลูกเบาเฮาเออเฮาปลูกอันเบี้ยเฮาบ่ได้ปลูกเบาแม่นน่ะเออ
ตา ตาเขียว
เฮาปลูกตาเขียวไว้ขึ้นบ่จูนซะเนาะ
คนสวยจ้า
ไปเฮาจะลงเฮาลงกันปลูกยางก่อนทุกคนเดี๋ยวพ่อว่าสิปลูกยางบ่แล้วจักเทื่อเลยมื้อนี้
โอ้ปลูกบนแล้วย้อนว่าเราไปเก็บอันอันรีมยางเด้ โอ้พี่น้องเอ้ยบ่แปลกใจเลยเนาะที่ขุดยากเนาะเพราะว่าขุดแต่ละขุมก็เป็นแบบนี้หมดเนาะนี่ เดี๋ยวให้น้องยูเออฟาด <laughs> ฟาดปากนี่เด้อ นี่มันจะเป็นก้อนหินแบบนี้หมดทุกคนฟังแต่เสียงนี่เนาะคุณนะ เก็บกอบเก็บกอบอยู่ ป่านยำขนม <laughs> มึงไหม ว้า สวนเนาะอันตรายขนาด ป่านเคี้ยวน้องบอมน้องยูสมัยตะกี้นั่นแหละ <laughs> ขุดแล้วแล้วมาเบิ่งนี่ โอ้ความว่ายากแฮงบ่ให้เว้าเลยเนาะทุกคน ก็สิประมาณนี้เนาะ ขุดไปขุดมาท้องฟ้าเพิ่นก็เต็มใจบดให้เฮาเนาะทุกคนดีใจแท้ว่า
บดไปบดมา
บดไปบดมาคือฝนสิตกทุกคนเอ้ยท้องฟ้าครึ้มมาเลยเมื่อกี้ตกมาใส่หัว สองสาม เม็ดเนาะ โอ้ เหือนี่ปานบ่ทันได้อาบน้ำ เปียกหมดเลยนะ <laughs> ปานอาบน้ำสิก็บ่เนาะ <laughs> บ่ทันได้อาบน้ำ <laughs> มันฟังแปลกๆเด้อ
เกิดมันบ่อาบน้ำนี่เนาะ
<laughs> ว่าชีวิตเปลี่ยนได้ทุกคนโอ้ผู้สาวบ่กำลังบ่อาบน้ำ สิแล้วอยู่บ่มื้อนี้ แล้วแล้วแล้วให้กำลังใจตัวเองเด้
เราสิพากันขุดช่วยกันก่อนจะมาปลูกเนาะ
แม่นเฮาก็ว่าอุ๊ยอยู่โตเคแล้วก็อยู่ นี่
เอ็ดเลยไหม
โอ้ทุกคนเดี๋ยวน้องบอมสิขอตัวเฮ็ดก่อนเฮ็ดก่อนเพราะว่าฝนนี่คือสิตกแฮงเติบ เดี๋ยวเฮาสิพากันขุดแล้วสิมาปลูกพร้อมกันเนาะทุกคน ผ้ากระสั่น
หลังจากที่เฮาขุดขุมยางแล้วไปที่เห็บห้อยเนาะทุกคน และตอนนี้เฮาก็พากันย้ายแล้วเฮาก็มาปลูกเนาะน้องบอมเนาะ สิเริ่มปลูกเบิ่ง ซึ่งน้องยูหันใส่ยาให้น้องบอมแล้วเนาะ
ๆไม่อยาก
ใส่ปุ๋ยกับยาห่อพื้นไปที่เห็บห้อยละ บึ้งบึ้งเปียยางเฮาหั่นนะทุกคนป้า
ปลูกปึกละเอามีดมาคีดโลด
บ่ปลูกปีนี้หวังคิดปีหน้า <laughs>
ตัวใหญ่เลย
ใหญ่แท้ใหญ่ว่าหรือบ่ไผเห็นก็สะโอนเนาะเพราะว่าเฮากาเบี้ยนะก็เกือบได้สามปีแล้วเนาะน้องบอมเนาะ
แม่
เฮาก็สิปลูกจังซี่เนาะทุกคนนี่ แล้วก็สิถมแบบนี้ เอาไม้ซับๆๆใส่เนาะ
ตาเขียวนี่อยากถุ่มผมแบบนั้นหน่อยหนึงเด้อ
อืม นี่ตามันเฮาก็สิเฮาก็สิปิ้นเฮาก็สิปิ้นตามัน
ปิ้นทางตะเวนออก
ออกอันไปทางตะเวนออกเนาะทุกคน
เราต้องตกแน่ๆนิดนึงเพราะว่าตาเขียว
อืมคันว่าตอกบ่แน่นแล้วมันสิมันสิบ่อันนั้นมัน
การเป็น มันสิบ่ขึ้น
มันสิบ่ขึ้นหั้นนะทุกคนต้องตอกแน่นๆเอาไม้ทางๆแน่นส่ำใดแฮ่งดีเพราะว่าเนาะ
ปานลักหัวรถนะ
ปลูกเบี้ยอันนี้นะ คันปลูกตาหั้นละแม่นแน่นอันเฮาทางบ่ได้ปลูก
บ่แม่นปลูกตาปลูกอัน
บ่ปลูกเบ้าเอ่ยเฮาทางบ่ได้ถ้าบะย้านเบ้าแตกแล้วมันสิตายแล้วคันปลูกอันเบี้ยแบบนี้หั้นนะเออปลูกอันนี้เขาเอิ้น
อืม เบาแตก
เบี้ยบ่
ตาเขียว
เออปลูกตาเขียวแบบนี้แล้วแม่นทางได้ ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนน้องบอมปลูกเนาะน้องยูหันปลูกแต่อยู่พุ่นมาละน้องยูหันเนาะน้องยูปลูกเรียบแคมพุ่นน้องบอมปลูกอันนี้มา
โอ้อยู่เถิงพี่ก็ได้ยินเด้อเสียงดนตรี โอ้เอาสวดไปไกลๆซะ
คนอื่นคนอื่นกินเหล้ากินเบียร์ส่วนเฮาสองคน
ส่วนเรามาปลูกยาง
มาปลูกยาง <laughs> เฮาก็ได้ฟังเพลงนำอยู่เด้อ <laughs> พอมีแฮงอยู่เด้อ
พอบ่เมื่อยเติบเลยเนาะ สี่ ท่าทางในการนั้นปลูกยางมื้อนี้ก็สิเริ่มไม่เมื่อยแต่ละน้อยนึงเนาะ
ปลูกยางแล้ว
กำลังสิว่าข้าวสวยก็บ่ได้กินเอ้าคือทอเอ้าหาก็กินสองสามคำเดียว
ปลูกยางแล้วเราก็สิไปอ่าพากันไป
ปลูกผล
ปลูกเบี้ย
ปลูกอิหยังก็
ปลูกบะอันนี้ก็ เขาเอิ้นปลูกแกนปลูกแกนมักบวบมักอึเนาะทุกคน
ผล แม่น มะหุ่งมะขิ่ง มะคอกมะเขือเดี๋ยวครบทุกอย่าง แต่ว่าตอนนี้สิปลูกแล้วหรือบ่นะ
ซึ่ง อันนี้คืออันนี้ก็สิเป็นยาฟดิดานที่ห้องพื้นบ่ให้พวกกินเนาะทุกคน และอันนี้ก็สิเป็นปุ๋ย เอาไว้เซอร์แบบให้มันขึ้นเนาะแล้วเราก็สิทุ่มแบบนี้ ปิ้นตามันไปทางตะเวนขึ้น ตัวนั้นก็ซื้อปุ๋ยแล้วก็
แม่นเหรอ ว่าสิสวนสวยยาก อ่ะ
เอาหน่อย
หนึ่งฟ้า เย้สีแล้วนะโอ้อยู่อย่างอีกหนึ่งอีกสี่ต้น ฮะ ฮ่าฮ่าแจก
พี่น้อง หลังจากที่เราปลูกยางแล้วเนาะตอนนี้ก็คือฝนตกเนาะ ตกแห้งเอาแท้ว่าทุกคน ตอนแรกที่เราว่าสิพากันปลูกยางแล้วแล้วสิปลูกอ่าแก้นมากไม้ที่เอามาเนาะนี่ตอนนี้ก็คือแบบเดี๋ยวสิได้พากันกลับเอาเครื่องไปเมียนอยู่เถียงก่อนแล้วสิมาแข่งฝนปลูกเอาเฮ็ดจังใดเราก็สิปลูกให้แล้วเนาะเพราะว่ามื้ออื่นนี้เราก็สิปลูกอันอื่นหั้นนะเพราะว่าฝนตกแล้วก็สิปลูก อ่าปลูกซะเลยเพราะว่ามันจึงสิได้อัน ออกไหวเนาะทุกคนนึงเบิ่งแม่ปลูก ตอนนั้นแม่มาปลูกอยู่แถวนี้แหละบ่ขึ้นเนาะทุกคนแล้วเราก็สิซับปลูกอยู่บ่อนนี้ หลังจากที่เราไปปลูกยางมาแล้วทุกคนฝนก็ฮู้ใจเฮาแท้ว่าเนาะว่าฝนตกแล้วเฮาสิปลูกยางบ่ได้เนาะเพิ่นก็เอ็ดฟ้าแดดว่าซั่นพอแต่เฮาปลูกยางแล้วฝนก็ตกแล้วตอนนี้เฮาก็พากันมานั่งอ่าเถียงเสา
ลีฝน
เสาให้ฝนเสาแล้วสิไปปลูกอันมากไม้เนาะทุกคน
อันนี้ก็คือ
แล้วก็มานั่งกินส้ม
ปลูกหมากไม้ ปลูกคนละปลูก
อืมปลูกผลไม้ปลูกผล
อันนี้ก็คือเถียงที่พ่อตอนนั้นเฮามาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่าพ่อกำลังสิเฮ็ดเถียงใหม่ม้างเถียงเก่าเถียงที่ โดกหันออกแล้วเนาะ
แซ่บเลย มะม่วงเหือนมื้อนั้นส้มบ่
โคตร
อ้าวมันหาจังเลย
บ่ส้มดอกพอมีเจียว มีดโคตรเข้าเลยคือสิแม่นรับของเฮานี่
อืม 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 สมได้ใจขนาดเนาะ ตาฟื้นขึ้นมาเลย
มาเด้อพี่น้องกินส้มมักม่วงกับมะขาม มะขามอ่อนบักมะม่วงส้ม
ตอนนี้ฝนก็เซาแล้วเนาะทุกคนแล้วเราก็พากันมาปลูก หมากอ่าเพชรมะเขือเนาะตัวนี้เนาะเบิ่งน้องบอมก็ไปปลูกฝากพุ่นแล้วน้องยูหันสิมาปลูกฝากนี้เนาะ ปลูกบักบวบพอให้มันขึ้นเนาะทุกคนขึ้นข้างตามอันนี้เลยแหละ <laughs> นี่ เราก็สิมีอยู่ประมาณนี้มีมะเขือม่วงมะเขือป้อม แก่นมะอึแก่นมะบวบ เยอะแยะเนาะทุกคนนี่ผสมประสานกันเต็มเลยมากขนอกขนอยอืม มักทอกมักทั่วอุ้ยหลายแหงเนาะพี่น้องมีฮอตแกนหอมปลอมล่าสุด มีฮอตแกนพริกไทยพุ่นนะ <laughs> จากหัวพริกไทยมานะมันเด้อเนาะอยู่ๆแล้วเห็นเอ้ามาปลูกบ่หรือว่าจังไดน้องบอมกัดว่าเป็นเกียนพริกไทยเพิ่นว่านี่ตอนนี้เราก็สิพากันเลาะปลูกตามอันนี้เนาะทุกคน ปลูกตามอ่าต้นไม้ที่แบบเพิ่นจูดเลยเนาะจึงเป็นฝุ่นดีจึงงามเนาะเราก็สิปลูกเรียบขึ้นไปตามห้วยนี่แล้วเพิ่งพุ่นเราสิปลูกไว้ปลูกสาลีใส่เนาะทุกคน น้องบอมก็ขุดเจ็บๆอยู่พุ่นเลยเนาะตอนนี้แม่ก็โทรมาบอกให้เมื่อละเพราะว่าค่ำเนาะมาแต่สองเอ้ยน้องมันเป็นตะยานเนาะทุกคนเพราะว่าเฮิงนี่ก็เป็นป่ามืดอันนี้นะเป็นป่ามืดแม่นอยู่เฮาฮู้นะแต่เฮาบ่ฮู้ใจเนาะ นี่แต่น้องบอมน้องอยู่ว่าสิปลูกอันนี้ให้ไปฮอดเทิงกันก่อนแล้วจึงสิเมื่อเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเฮาสิขอปลูกอ่าแกนมักอึมักบวบก่อนเด้อเนาะ พี่น้องตอนนี้ก็คือเฮาสิพากันเมื่อเฮือนแล้วเนาะเป็นเวลาหกโมงกว่าแล้วตอนนี้ก็หกโมงครึ่งแล้วเนาะบึ้งคือว่าแจ้งแต่ความเป็นจริงบ่ได้แจ้งเลยเนาะทุกคนพี่จ๋าก็มารับแล้วเฮาพากันลงมาเตภูฝนตกอีกรอบสอง <laughs> บ๊ายบายเด้อ <laughs> ซึ่งเพิ่นสองคนสิลงไปเนาะน้องยูหันสิย่างไปเพราะว่ามันมีบ่ทางคอยนะมันอันตรายเพิ่นเอิ้นว่าคอยอันตรายเนาะแต่เฮาบ่ไปนะเพิ่น <laughs> เพิ่นนั่นสิไปนำกันสองคนแต่คันว่าสิลากไปนำกันสามคนก็คือสิบ่รอดเนาะทุกคนให้เพิ่นไปก่อนซะเฮาสิย่างไปเอา ก็สิประมาณนี้เนาะมื้อนี้พาทุกคน มาปลูกยางแล้วก็ไปเซาะเฮ็ดตาบเนาะทุกคนก็ได้พอแกงเนาะแล้วก็มา ปลูกอ่าผลไม้บ่เคยเอิ้นว่าอันเดี๋ยวปลูกอีหยังก็เพิ่นเอิ้นปลูกผักเออมันขึ้นชื่อว่าสนิทผักเนาะปลูกผักปลูกอ่ามะเขือเนาะทุกคนก็เกือบแล้วแล้วเนาะแต่ว่ายังอยู่ห่างหึงยังบ่แล้วข้างๆหันแล้วล่ะและอ่าเบิ่งแม่อ่ำสิเอาสลีมาปลูกใส่อีกเนาะก็สิประมาณนี้แล้วเนาะทุกคนน้องยูก็สิขอตัวลาทุกคนไปก่อนเด้อสำหรับคลิปนี้ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องยูเด้อทุกคนบ๊ายบาย อุ้ยเบิ่งมือ